ท่ามกลางสงครามรัสเซียที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติสถานการณ์บริเวณช่องแคบไต้หวันในช่วงเวลานี้ก็ยิ่งน่าจะต้องจับตามองมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะสหรัฐหลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ได้ส่งวุฒิสมาชิกของสหรัฐไปเยือนไต้หวันพร้อมกับเอ่ยชื่อไต้หวันว่าเป็นประเทศสร้างความไม่พอใจให้จีนอย่างมากล่าสุดสหรัฐก็ได้ส่งเรือลาดตระเวนล่องบริเวณช่องแคบไต้หวันด้วยนะคะซึ่งก็น่าสนใจว่าปฏิกิริยาตามมาจากจีนจะคืออะไรและทำให้เห็นว่าสถานการณ์ระหว่างไต้หวันกับจีนและสหรัฐน่าจะยิ่งตึงเครียดมากขึ้นติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนประณามสหรัฐหลังนำเรือพิฆาตอาวุธนำวิถี
我们希望美方恪守一个中国的原则。
USS Sampson ล่องผ่านช่องแคบไต้หวันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ย้ำสหรัฐต้องยุติการยั่วยุที่เป็นอันตรายทันที โฆษกกองเรือที่ 7 ของสหรัฐแถลงว่าการเดินเรือผ่านช่องแคบไต้หวันเป็นการส่งสัญญาณคำมั่นสัญญาของสหรัฐต่อยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้าง และกองทัพมีสิทธิ์ที่จะส่งเครื่องบินล่องเรือและปฏิบัติการทุกที่ตราบเท่าที่เป็นไปตามกฎหมายสากล โฆษกสำนักงานกิจการไต้หวันแห่งคณะรัฐมนตรีจีน
海上和平稳定
คัดค้านอย่างรุนแรงต่อการรุกรานจากภายนอก
升级。我们坚决反对美国向台湾出售武器，反对美台之间发展任何形式的这个军事联系啊。那么美方的这一举动违背他对中国的严肃承诺，美方应该言行一致回到一个中国政策的立场上来。
ขณะเดียวกันอ้างอธิปไตยของจีนบนเกาะไทปิงและเกาะหนานชาหรือหมู่เกาะสแปรตลีย์ที่ยังคงเป็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้
Senate Foreign Relations Committee will come to order.
ความไม่ พอใจของจีนต่อสหรัฐ คุกรุ่นมาตลอด
Mr. Secretary.
Member of this committee today, thank you for the opportunity
แอนโทนี บลิง เคน รัฐมนตรีต่างประเทศ สหรัฐ
to speak with you about the administration's proposed budget
แถลงต่อคณะกรรมาธิการความ สัมพันธ์ต่างประเทศ
for the State Department.
Can you just tell us
ถึงนโยบายสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อให้ไต้หวัน
your plans on returning our mission to
Foreign Relations Committee will come to order.
สามารถ ป้องกันตนเอง ได้ ท่ามกลางอำนาจที่ไม่สมดุล
Mr. Secretary, welcome.
I think there have been, in foreign military sales, close to $20 billion in such sales since 2017. That is ongoing as we speak. There's been another almost $2.5 billion in direct commercial sales that we have authorized or facilitated. We've been expediting third-party transfers to Taiwan. We've been supporting an indigenous industrial defense capability, and we are focused on helping them think about how to strengthen asymmetric capability.
ต้นเดือนที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเพิ่งอนุมัติสัญญาซื้อขายอาวุธและบริการทางทหารมูลค่า 95 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อไต้หวัน นับเป็นการซื้อขายอาวุธรอบที่ 3 ตั้งแต่โจไบเดนขึ้นดำรงตำแหน่ง การขายอาวุธของสหรัฐให้กับไต้หวันขยายตัวอย่างมากในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ท่ามกลางความขัดแย้งสหรัฐจีน เน้นอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับป้องกันประเทศในความขัดแย้งแบบอสมมาตร เช่นระบบปืนใหญ่อัตราจร M109 Howitzer เครื่องบินรบ F-16 และขีปนาวุธ Patriot แม้สหรัฐจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับไต้หวัน แต่กฎหมายความสัมพันธ์กับไต้หวันเปิดทางให้สหรัฐสนับสนุนด้านการป้องกันดินแดน ท่ามกลางสงครามรัสเซียยูเครน ไต้หวันแสดงความกังวลอย่างมาก ว่าอนาคตจีนจะเดินเกมแบบรัสเซียรุกเกาะไต้หวัน ซึ่งจีนประกาศชัดไม่เหมือนกัน เพราะไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน กระทรวงกลาโหมไต้หวันแถลงว่าการซ้อมรบประจำปีฮั่นกวงในปีนี้ เน้นถอดบทเรียนสงครามยูเครน เพื่อป้องกันการรุกรานจากจีน
我们针对俄乌战事还有共军的一个动态，国防部都会密切的掌握，并且会研析。那么参酌俄乌战争的启示，那国军会持续的来精进不对称作战、认知作战、资电作战，还有提升后备战力与全民总力的运用。
การซ้อมรบจะมีขึ้นกลางเดือนหน้า คาดว่าจีนจะจับตาศักยภาพทางทหารของไต้หวันอย่างใกล้ชิด และมีแนวโน้มที่จะเกิดสถานการณ์ข่มขวัญ การส่งเครื่องบินและเรือรบเข้าใกล้พื้นที่ซ้อมรบของไต้หวันอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน